เมื่อเวลาประมาณ 7 นาฬิกาของวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 ในเขตอำเภอเมืองสมุทรสาคร โดยเฉพาะพื้นที่รับผิดชอบของสภ.เมืองสมุทรสาคร เจอฝนหนักต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังหลายจุด จนทำให้การจราจรหลายสายติดขัด ซึ่งทางด้านว่าที่พันตำรวจตรีพัชรพลเผ่าสำราญ สารวัตรจราจรสภ.เมืองสมุทรสาคร ได้เร่งลงพื้นที่อำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนผู้ใช้เส้นทาง พร้อมกล่าวว่าช่วงที่มีปัญหามาก ได้แก่ช่วงถนนเศรษฐกิจก่อนเข้าเมือง รถได้เกิดการชะลอตัว เพราะมีน้ำท่วมสูงบริเวณทางขึ้นสะพานก่อนเข้าเมืองมหาชัย และจุดบริเวณตลาดกุ้งก็มีทางไขว้กันทำให้รถเกิดการชะลอตัวจำนวนมาก จึงได้จัดกำลังจราจรตามจุดต่างๆที่รับผิดชอบคอยแก้ไข และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ซึ่งตำรวจจราจรมีกำลังไม่เพียงพอเนื่องจากช่วงเช้าต้องไปดูจุดตามสถานศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบ และจุดทางร่วมทางแยกต่างๆ และพอแต่ละจุดคลี่คลายแล้วก็มาช่วยกันตรงจุดที่มีปริมาณรถมาก พร้อมกันนี้ได้ฝากถึงประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนว่าในช่วงเข้าสู่ฤดูฝน ถ้าเป็นไปได้ขอให้ประชาชนได้ทยอยออกมาก่อนเวลาสักเล็กน้อย เพราะจะได้ไม่ชนกับพวกที่ต้องเดินทางไปทำงาน เนื่องจากเป็นชั่วโมงเร่งด่วน ส่วนสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมขังนั้นเป็นเพราะว่าบางจุดเครื่องสูบน้ำปั๊มไม่ทำงานค่ะ
สนับสนุนโดย MC FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น 290 บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย